ครับผมก็ดีครับได้ทำอะไรที่ เราชอบแล้วเราก็สนใจครับ
อา
คือมันคือเราเคยเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราหุ่นดีขึ้นเคยควบคุมตัวเองให้มีวินัยวันนี้เรามาเหมือนแบบเป็นคน
อืม
<laughs> คุมนักเรียนอีกทีหนึ่งเงี้ยครับก็ได้อีก
เออ
feel หนึ่งแล้วก็พอเห็นนักเรียนเขาประสบความสำเร็จมีหลายคนแบบ diet ได้มีกล้ามอะไรเงี้ยเรารู้สึกภูมิใจไปด้วยเราตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าคนที่เป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ความรู้สึกตอนเขาปั้นเด็กอ่ะ
เอ
มันเป็นยังไงครับ
ยากไหมว่าจะสร้างแรงจูงใจสร้าง inspiration ให้กับเขาอะไรอย่างงี้ว่าจะอยากให้อยากเป็นได้แบบนู้นแบบนี้เลย
โอเคยากไหมอ่ะมันยากเป็นช่วงๆครับทุกคนเวลาคนเข้ามาสมัครอ่ะเขาจะมาพร้อมกับแบบไฟแรง
อะฮะ อะฮะ
แล้วพอเขาเริ่มทำไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนมันอาจจะมีอารมณ์แบบเฮ้ยเริ่มขี้เกียจบ้างละเริ่มท้อบ้างละ
อะฮะ
ผมก็ต้องคอยเหมือนแบบเข้าไปแบบ push อีกอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยไปต่อนะต้องไปต่อนะอะไรเงี้ยครับ
อะฮะ อะฮะ
เป็นอาชีพที่ผลเป็นได้ผลพวงมาจากช่วงโควิดด้วยหรือเปล่า
หนักครับ
จาก
โอ้โหเต็มเต็ม
อะฮะ
คือจริงๆเมื่อก่อนอ่ะผมเล่นเวทเพราะว่าผมอยากหุ่นดีไว้ทำงานในวงการ
อืม อะฮะ
ใช่ไหมเราจะได้เป็นนักแสดงที่เท่แต่ว่าพอช่วงโควิดอะครับ
อา
เราไม่ได้ถ่ายอะไรนอกจากผมออกกำลังกายออกกำลังกายออกกำลังกายซะจนแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นอาชีพได้นะเพราะเราก็ชอบอะไรเงี้ย
อา อือฮึ
ครับมีใครชักชวนปะ
แล้วพอไปเรียนอะไรนะครับ
มีใครชักชวนปะก่อนหน้าเนี้ยแบบว่าให้ลองไปแบบสอบให้ได้ใบประกาศมาแบบจริงจังเพื่อเป็นครูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีคนชวนแต่ว่าเราคิดเองว่าเฮ้ย
อืม
เราอยากเป็นครูสอนนักเรียนละ
อือฮึ
อยากจะฝึกคนละแต่ว่าถ้าเราไม่มีใบประกาศเนี่ยอะไรจะมาอะไรจะมารองรับว่านักแสดงคนหนึ่งผันตัวแล้วเราน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเราคิดเอง
อืม อะฮะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปเรียนไปสอบดีกว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วการเรียนนะคะมันยากขนาดไหนอะตัวนัทเองกว่าจะได้ใบประกาศมาเพื่อได้เป็นแบบ
เป็นเทรนเนอร์อะไรงี้
หลักสูตรนี้แล้วเป็นเทรนเนอร์แบบเต็มตัว
อ๋อ คือจริงๆผมว่าการเรียนเนี่ยถามว่ามันยากไหมผมว่ามันก็ยากในระดับที่ทุกคนสามารถเรียนได้แหละมันไม่ถึงกับยากมากซะจนแบบโหแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยคือทุกคนถ้าสนใจรักการออกกำลังกายสามารถเรียนได้แต่ผมว่าสิ่งที่สำคัญคือการอัปเดตพวกงานวิจัยมากกว่าครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะความรู้ใหม่มันมาตลอดเราต้องวิ่งให้ทัน
อือฮึ
ว่ามันแบบไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
เออเป็นนักร้องกับเป็นครูเทรนเนอร์อันไหนยากกันครับ
ยากกว่ากัน
เป็นเทรนเนอร์ยากกว่า
อา
หรอ
เอ้ยผมว่าเป็นนักร้องแบบมันอาจจะเราเข้าวงการจากสิ่งเนี้ยมันก็เลยเป็นชีวิตมั้ง
คือเป็นนักบันเทิง อืม
พอเราจับไมค์ร้องเพลงมันก็ล่าสุดพอจับไมค์ร้องเพลงคือมันอัตโนมัติอะ
อา
ว่าแบบเออเรา entertain คนเราร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
นี่จะเป็นเอาเป็นงาน
ทีนี้เราแบ่ง
เออแบ่งเวลายังไงอ่ะ
อดิเรกหรือว่าเอาเป็นอาชีพ
เออเรา
เป็นนักแสดงด้วยเป็น
หลัก
อ๋อ
เออ
เทรนเนอร์ด้วย
ตอนนี้ความตั้งใจอ่ะก็คือให้เป็นอาชีพหลักทั้งคู่
อะฮะ
ให้เราให้เป็นคนที่มีสองอาชีพไปเลยครับ
อา
ใช่แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่างานในวงการมันมีอายุเนาะ ก็แต่ผมคิดว่าเทรนเนอร์เนี่ยอายุเขายาวตราบใดที่เราอัปเดตงานวิจัยแล้วสอนคนเราสอน
อืม
เป็นรองรับไปเลย
ได้ ใช่รองรับไปเลยใช่ครับใช่ครับ
แต่ไอจีเราตอนนี้ไม่เคยไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องงานในวงการบันเทิงเลย
เออ
ก็
นอกจากโชว์
ใช่เป็นไง
ท่านนัด
เน้น อ๋อคือผมว่า IG อ่ะให้คนรู้ตัวตนไปเลย คนโดยส่วนมากก็รู้ว่าเราเป็นนักแสดงแหละแต่นักแสดงลงไลฟ์สไตล์นักแสดงก็คือนักแสดงไง
อา อา
คือตอน
อา
แต่ว่า
นี้อยากให้รู้ว่าตอนนี้เราทำอาชีพนี้อยู่ด้วยนะ
ใช่เป็นไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายให้รู้ว่าเราออกกำลังกายไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
ลูกศิษย์เยอะขนาดไหนครับคุณนัท
เออ
ลูกศิษย์เยอะขนาดไหนครับก็
กี่รุ่นแล้วนะ
ตอนนี้มีนักเรียนอยู่3รุ่นแล้วครับก็รุ่นละประมาณรุ่นแรกประมาณ30แล้ว
เออ
โอ้เยอะ
ก็
เราคนเดียวนะ
โอ้โฮ
เราดูแล30
อะไรนะครับ
เราคนเดียว
30 คน
คนเลยเหรอฮะ
เหรอ
รุ่นแรกเนี่ยดูแลคนเดียวแล้วก็พอรุ่น2เนี่ยเริ่มรับเริ่มมีทีมแล้ว
อะฮะ
รุ่น2ก็30กว่าคนแล้วก็รุ่นล่าสุด40คนเหมือนมันขึ้นเรื่อยๆ
ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับเราส่วนใหญ่มันเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็น
อ้าว เขาอยากจะให้เรา maintain หรือว่ายังไงหรือ
ผู้ชายหรือว่าเป็นวาย
นักเรียนส่วนมาก โอ้50-50เลยครับ
อา
เป็นผู้ชาย50%เป็นผู้หญิง50%เลยผู้ชายก็มาแบบหวังว่าจะเล่นกล้ามให้มีกล้ามและ lean แบบเรา
อืม
ส่วนผู้หญิงเขาก็จะส่วนมากมาแบบรูปร่างท้วมหน่อยอยากจะ diet อะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้
อา
คุณนัทแต่ว่าพอเราลงรูปขออนุญาตพอดีเขาเร่งแล้ว
พอเราเป็น
โอเค
พอเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยว่าคุณครูเราเด็กนักเรียนอย่าดื้ออะไรอย่างเงี้ยคนก็กลัวกลัว
อืม
อะไรนะลงรูปว่าอะไรนะ
จริงไหมครับ ที่บอกว่าอย่าดื้อกับครูนะอะไร
เอออย่าดื้อ
นี่ก็คือ
อย่างเงี้ย เออไอจีลงเออ
อา
เออ
นักเรียนกลัวจริงไหม
หรือว่าอยากให้ลงอีก
เฮ้ยจริงๆใจดีเออ
อา
จริงๆเดี๋ยวนะใจดีประมาณนึงคือแต่ว่าถ้าน้องแบบนักเรียนเริ่มไม่ส่งการบ้านก็จะเริ่มตามจิก
เอ
<laughs> ต้อง
<chuckles>
อ
ส่งนะแล้วก็ถ้าเกิดใครเริ่มท้อก็จะมีการเหมือนแบบ
อืม
บิววิธีบิวอาจจะไม่ใช่วิธีประนีประนอมอย่างเดียวอาจจะต้องมีรับบทเป็นเหมือนแบบเป็นโค้ชด้วยก็คือแบบเฮ้ยต้องมาแล้วต้องทำแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
มีดุจริงจังอะไรอย่างงี้ไหมแบบกับเด็กนักเรียนแบบดื้อแบบว่าไม่
เออ
มี
ยอมควบคุมอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีก็คุยเลย
เออ
ก็คือจริงจังเลย
อะว่า จริงจังเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าผมหวังดีผมต้องปั้นเขาให้สำเร็จอะ
อือฮึ อืมอืม
ใช่ใช่
แล้วเราลงแต่ละภาพอย่างเงี้ยมันมีคนเข้ามาป่วนไหมครับเพราะภาพแต่ละภาพมันโอ้
เออบางทีก็แบบนะเออแซ่บเกิน
ใน IG เหรอ
เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาเอาพูดง่ายๆว่าแบบเข้ามา
ไป แน่นเออ
ก็มีทั้งไทยแลนด์และต่างชาติ
เออยังไง
ก็มีมากแต่ว่าผมก็
เออเราทำยังไง
ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรถ้ามาแรงมากๆก็ไม่ได้โต้ตอบอะไร
เออ แสดงว่ามี direct มาบ่อยมาก
ก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่าถ้าแรงผมก็จะอาศัยว่าเอ้ยเราไม่โต้ตอบนะแต่ว่าถ้าเกิดมาแบบเฮ้ยแค่ชวนคุยทักทายอะไรเงี้ยถ้าเขามาเรื่องแบบปรึกษาสุขภาพผมก็ตอบได้
อืม อาก็ได้
เราโดนบ่อยใช่ไหมมันก็เลยชินป่ะหรือไง
direct มาแบบ offer อะไรอย่างเงี้ย
offer ไม่มี
เอาพี่ไม่มี
ยังไม่มีขนาดนั้น
มีออฟฟี่ไหมไม่มีเนาะ
ยังไม่มี เอาพี่มีไหม
เฮ้ย
อ๋อออฟฟี่ยังไม่มีเนาะ
อะไรนะอะไรนะ
ออฟฟี่ยังไม่มี direct อะไรมาเนาะ
มี
ไม่มี
โยนระเบิดไหมมีโยนระเบิดมาไหม
อ๋อ
โยนระบบคืออะไรหรอ
เอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวค่อยบอกว่าแต่ว่าเราเจอจนชินแล้วใช่ไหม
เออ
เออ
ก็แบบก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าแบบเฮ้ยมันน่ากลัวอะไรเงี้ยรู้สึกแค่ว่าอ๋อก็เขาน่าจะสนใจผลงานชอบดูรูปเราอะไรเงี้ยเฉย
อืม อา อา ในส่วนของตัวเอง maintain ดูแลตัวเองให้แบบหุ่นดีเหมือนเดิมกล้ามยังฟิตแข็งเหมือนแน่นเหมือนเดิม
ๆก็คือเหมือนแบบหลักๆแล้วว่าวิธีการดูแลคือเราทำให้สิ่งที่ทุกคนคิดว่ายากเป็นไลฟ์สไตล์ธรรมดา
อา อืม
ของเรา
อืม
เราก็แค่ทำไลฟ์สไตล์ธรรมดาของเราไปเรื่อยๆ
อะฮะ
ใช่
แต่คุณนัทบอกกับทุกคนหน่อยเพราะว่าคนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเธออาจจะไปเอาอาชีพแบบเป็นครูเทรนเนอร์แบบ
อ่า
เออ
จริงจังแล้วจะไม่
ก็เอาจริงก็เอาจริง
รับงานแบบ
ไม่หมายถึงว่าจะไม่จะทิ้งวงการในวงการมัน
ไม่รับงานบันเทิงแล้ว
อ๋องานวงการยังไม่ทิ้ง
แล้ว เออ
ยังไม่ทิ้งแต่ว่าเป็นคนแบบเป็นคนเอาจริงทุกมุมอยู่แล้วที่ทำงานครับ
จ้างได้ เออๆ งานในวงการสามารถติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ติดต่อเลยมีเบอร์อะไรอยู่ใน IG มี
เออ
แล้วตอนนี้มีงานอยู่
มีถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับใช่ครับต้องแบ่งเวลาดีๆเหมือนกัน
มันสองเรื่องเออ อืม
สุดท้ายพี่นัทอยากจะให้กำลังใจคนที่อยากจะเริ่มต้นออกกำลังกายยังไงอะ
อ๋อโอเคครับก็เป็นว่าผมว่าเรื่องของการออกกำลังกายมันต้องเข้าไปอยู่ในชีวิตทุกคนแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีแน่นอนนะครับก็หันมาดูแลสุขภาพกันเถอะถ้าไม่รู้ว่าจะดูแลไงก็มาสมัครคอร์สผม
เออ
เออ
ขออีกนิดอันมารับงานเองแล้วเหรอหรือว่ายังอยู่ในสังกัดพี่หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมไหม
ไม่แล้วเป็นฟรีแลนซ์
อืม
ใช่ใช่ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์แบบดูแลตัวเองเลยใช่ไม่ได้อยู่สังกัดแล้วครับ
เป็น เรื่องเลย อืม
นานยังนานยัง
ตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วละ
อ๋อ
ใช่ก็คือพอออกมาเป็นฟรีแลนซ์ก็เนี่ยก็ไปเรียนไปอะไรทำให้เป็นแบบเหมือนสร้างอีกอาชีพหนึ่งของตัวเองเลย
ดูแลตัวเอง เองเลย ถ้าในไอจีก็ติดเบอร์ก็ในเบอร์ในไอจีเลยติดต่องาน
อ่าใช่มี call button อยู่ครับจะเป็นคนที่เขาช่วยคุยงานให้ผม
อ่า อ่าโอเค
ใช่ครับ